สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับวันนี้ครูไทบ้านนอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการสานซองกาแฟนะครับเป็นพญานาคนะครับเดี๋ยวไปลองหัดดูครับ
เริ่มต้นก็พับหัวมุมนะครับ เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับ สักสองรอบนะครับเขาเรียกว่า ขึ้นช่อขึ้นหัวนะครับ3รอบก็ได้นะครับแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้ามานะครับ พับ3รอบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พับเข้ามุมนะครับจะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาลวดมาใส่ตรงกลางนะครับนำแม็กมาเย็บนะครับ แล้วก็ขึ้นช่อไปเรื่อยๆนะครับ นำมาพับ มุมเขาเรียกว่าขึ้นมุมขึ้นช่อไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูลายดู สีด้วยก็ได้นะครับสลับกันนะครับเพราะว่าซองกาแฟลวดลาย แตกต่างกันนะครับ นะเราจะลวดลายแบบไหนนะครับ ก็ แล้วแต่ตามที่ชอบนะครับขึ้นรูปไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะทำปากนะครับนะก็คือขึ้นรูปนะครับ ขึ้น ช่อขึ้นเกลียวนะครับสักประมาณ2หรือ3รอบนะครับ ทำเหมือนกันนะครับอันนี้ขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปก็คืองอพับเข้ามานะครับแล้วก็ใช้ แม็ก เย็บนะครับ ถ้าไม่สวยก็จัดให้ตรงนะครับค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น พลาสติกนะครับ ส่วนหัวนะครับก็นับขึ้นไปนะครับให้ได้9ชั้นนะครับ หัว9ชั้นนะครับ แล้วก็พับ ใส่ มุมปากนะครับปากบนนะครับแล้วก็ใช้แม็กเย็บนะครับ อันนี้ก็ มาทำลิ้นนะครับ พับเหมือนเดิมนะครับ แต่ทำยาว ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะ พับเหมือนมุมแหลมนะครับ พับเป็นขึ้นรูปนะครับ2 3ชั้นนะครับเป็น ลิ้นนะครับ อาจจะใช้ลิ้นยาวก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือใช้ซองกาแฟล้วนนะครับ ก็เย็บมุม นะครับ ตัดมุมนิดนึงนะครับใช้กรรไกร ตัดมุมหน่อยนะ เพื่อที่จะสอดเข้าไป ตรง อันนี้แกะออกก่อนนะครับพอดีติดผิดนะครับ ก็ ใส่ตรงเนี่ยจะใส่ตรงนี้นะครับ แงะด้านหนึ่งออกก่อน แกะด้านหนึ่งออกก่อนนี่ก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ แม็กเย็บนะครับจัดมุม ให้ได้นะครับ จัดมุมให้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กนะครับ ให้แน่นนะครับเพื่อให้ยึดติดกันนะครับ เสร็จแล้วก็ พับ เก็บมุมนะครับเก็บหัวนิดนึงนะครับ จัด ดึงเข้ามาหน่อยนึงครับดึงให้แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับแล้วก็ใช้แม็กกดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความแน่นนะครับ ปรับนะครับ เสร็จแล้วก็ พับต่อไปอีกนะครับเรื่อยๆนะครับพับให้ยาวไปเลยนะครับ ดูลวดลายนะครับ สลับกันก็ได้นะครับ ยกช่อขึ้นมา ยกช่อขึ้นมาแล้วก็ กดนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้แม็กเย็บนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับจะสูงจะยาวนะครับขึ้นอยู่กับ ผู้ทำนะครับอันนี้ก็ ลวดจะไม่ตรงนิดนึงนะครับพยายามให้ลวดตรงนะครับอันนี้ลวดมันแข็งมากนะครับก็เลย ดัดยากนิดนึงนะครับ อันนี้ปิดท้ายแล้วนะครับ จะพอแล้วนะครับแล้วก็เก็บมุมนิดนึงนะครับ ใช้แม็กเย็บเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นส่วนหางนะครับก็คือทำมุมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ พับมา เรื่อยๆนะครับ เหมือนส่วนหัวนะครับแต่ไม่ต้องทำปากนะครับ ไม่ต้องทำปากทำ ลิ้นนะครับก็คือทำยาวมาเลยนะครับ ขึ้นรูปขึ้นช่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใช้ซองกาแฟที่ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งนะ หรือไม่จำเป็นตัดครึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้า ตรงนี้ผมเจอ ประสบการณ์แล้วก็คือ มันพับยากเนาะต้องใช้ซองกาแฟที่ กรีดหรือตัดเป็นชิ้นเดียวนะครับ อันนี้มันเป็น2ชิ้นเนาะ มันจะดูหนามากเลยครับ เนาะ แต่ก็ทำได้แล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สานไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปด้วยนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เป็นซอง กาแฟนะครับ2ชั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ตัดเป็นแผ่น ชิ้นนะครับ จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เอาหัวมาติดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาหางมา ลองดูว่าจะเอามุมไหนนะครับ ว่าจัดมุมให้ได้ให้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เอาหางมาอยู่ข้างหน้านะครับ แสดงว่าซองกาแฟสามารถทำเป็นพญานาคได้นะครับผม
ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม